ว่อนโซเชียลสุดกำหนดวันการเดบิวต์ของลิซ่า สปอย โซโล่เดี่ยวลิซ่า และข่าวลือล่าสุดบอกไปเกี่ยวกับ ของลิซ่าว่า YG มีกำลังหมดการเดบิวต์ในเดือนพฤษภาคม และจะกำหนดการเดบิวต์ ในเดือนสิงหาคมและ คัมแบ็กทั้งนี้วงแบล็คพิงค์จะคัมแบ็ก ในเดือนมิถุนายนอีกด้วย